แล้วเอ๋ยก็สอยเลหลอกตานปีนานหนุ่มนางเกยตัวนี้เอ๋ย ฟังต่อปอตบเป่ามุนตุนและสุมปุ่นหมูตานตัวนี้เอ๋ยสังขารเต่าและถึงมาและปีใหม่ใจเอ๋ยก็เปิดมาปีเก่าเปลี่ยนเต่าแล้วและไปเต่าและกับสังและหนอ แล้วเอ๋ยก็เปิ้นว่าปีเก่าตานเตือนเต่าแล้วและไปเต่าแหงไหลและหนอก็ปุ่มปันไอและใจงามปีก้อยบอกใจเอ๋ยปอและโตสอยจูหักปอภาษานนางเปิงตัวนี้เอ๋ย
ซุย
ซุยซุยเข้ามาโล
เอ้ยนอก็สอยเลกิ่งใบและใจเอ้ยใจเกยตัวนี้เอ้ยนางเฮยนางก็ดีแลเจ้าหักปีเฮยดีดี ยอดจำปีน้องถามใจปีก้อยบอกนางเอ้ย ฟังตัวเมโตเป่าแลมึนตุนแลสุงปูนแลหมูตานแลเตอนีใจตีไข่เราสังขารเต่าพญาวันแลปีใหม่ดูก่อนเนอนางเอ้ย มีแลน้องหักอายแลใจเหยมีนางเอ้ยยังมีพญาเมืองหังสาก็มีลูกบุตราและบุตรีจันเกิดมาห่มห้องวันนาสองนอเจ้าและพี่น้องได้ห่มเมตุนเดววันนาตันนี้มีพญาเลวเอ้ยเกียงฟานคุมและเม็ดขูดก็เจ้าเกิดปืนโลกกลางไผ่เบาเพกมีปานวันนา ยามนั้นปิดตาเจ้าและตุนขานเดป้อเม คือต่อเจ้านี่สองน้อย นี่สองหนอใจลามวานาว่าจักเอาเมืองใดเหนือปันหือและโตใจเบาพายศก็เจ้าอดทูและฟงศาสตร์มุนยันวานา เดวเอ้ยยามนั้นตันก็สังตั้งปิตาพร้อมนี่มาดาและปอเมกันทังเสินเลดีแล้วก็ตุนเจ้าเลออกไปเลป่าเอาเป็นเลข่าวใสเลสีขีบก็เหินแอวปืนโลกกลางก็เพียวตกคงอินเลนางเอ้ย ยามนั้นอินตาเจ้าขวดุนนานี่ทำทีก็เต่าเลตีเงาก็ทำข่าวตั้งมาก็พระราชาก็หักทำเลตุนเจ้า ยามนั้นเต่าตีเงาก็จิงเหล่าตามกองวันนาตันจิงว่าเมืองคำกลางก็หังสาและปินตีขาเกิดวันนา ปวาเลใส่น้ำจื้อขาเจือแห่งพญาวันวันนาข้านี้ใครได้สิปะกุลมุนยันอันดีและศาสตร์กุลมีพร้อมข้าหักน้อมและตุนเจ้าขอเอาศาสตร์มุนยันวันนา ยามนั้นอินตาเจ้าและกำก็อนุญาต ตันก็สอนสาดหื้อและเจพร้อมและจุบไปตัง 3 วัน ยามนั้นตันจึงสาและสียอมือไหว้ก็อินตานี่ขอปอก จึงว่ามื้อนี้แล้วก็เป๋นมื้อแก้วดีวันรอด ก็มื้อนี้แล้วก็เป๋นมื้อแก้วปอดวันดี ก็เป๋นวันจิตถีล้นและโสภามื้อมิ่ง ตันก็ใจ๋กิ่งของก็ยังไว้ยังกั๋นเป๋นสีอันวันนา ต๋ามและกำกึด ตันก็จักปาเมือไว้ในห้องและเกศามหาธาตุ ก็ตันโดดมาประหลาดลุ่มและเต้าแห่งประตูเวงและนางเอ๋ย เดียวเอ๋ย ยามนั้นเตียวว่าบุตรเจ้าและตุ้มน้อย ก็เมือไหว้ขาบอินตาวันนา ว่าพญาเมืองหังสานี่ไปเต้าตี้ประตูโลงห้องและอินตา นี่ออกโหนี่ปอแตกวันนาเลือดเอกปอและสารฟุ้ง ก็หันอยู่จางห่างแลนางเอ๋ย ยามนั้นอินตาเต้าคารุณานี่เทศถี จันจินจำแต่งหื้อเตวาบุตรและเตวดาตังหลายนี่ไปเอาแป้นก็สีขีบก็มากับแป้งก้นแลเนาะ เปิ้นก็แป๋งลงแล้วก็แป๋งบอมและหอบหีวันนา กันหีเถินและเสแล้วก็เอาเจ้าเฟดไว้ เอาไปไว้เต็นตี้ไกลตาแลนางเอ๋ย กันว่าหึงแลมึนมาเตวดาเอาออกมาซอยนำ กันว่าปีใหม่เต้าฮอดแล้วเตวดาเจ้าแลเอาออกมาต้องแลนางเอ๋ย จึงว่าคึดคึดฟ้าแลหนน้องก็ปีใหม่ตึงมาแลนางเอ๋ย แต่เมื่อลูกใจ๊พญาเมืองหังสาก็เมื่อเต้าตี้ประตูโลงก็ห้อง และอินตาแต่เมื่อก่อนแลนางเอ๋ย ปีมาไขและสอนหื้อก็นางฮู้ก็ไปล่าจื่อจามดอนเอ๋ย ยามนั้นตันก็หึงตามหึงก็กึดคุงตึงเมืองแก้ว คนแลดอกเต้านี่ปอกแล้วก็บ้านเก่าเมืองหลังแลหนอ รถมาสังแลฮอนหื้อแลปิดตาแลหันหุนวันนา จึงว่าข้าลูกน้อยแลตายอยู่คงอินแลปอเอ๋ย กันว่าเดือน 6 ตึงแลยามใดนี่ปอก้อยก่อดินแลก่อทรายโมนลิ้น ปอก้อยจีสะลดขึ้นก็เมื่อฟ้าโหใจข่อยจิงบานแลปอเอ๋ย ปินกั๋นเสเปิ้นสืบมาว่าปินอี้ ปีก็เบาผีลาน้องก็ดอแก่บอกไปแลน้องฮักอ้ายแลใจ๋เหยพญาไว้ปีเอ๋ย